Hello Hello กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็ตอนนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ครับ Durango นะฮะ ก็มีภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรับไปที่ Setting เนาะด้านซ้ายล่างนะครับ อ่า ตรง Setting นะครับ ก็ตรง Language นะครับ ก็มีภาษาไทยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าภาษาไทยนี่เขาแปลโอเคไหมนะฮะ เดี๋ยวกด save ตรงไหนวะ อ๋อ มันกดปิดกากบาทได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง มันจะทำการ restart นะครับ สำหรับกำหนดการเปิด Open Beta ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะฮะ คือเดี๋ยวผมจะกลับมาทำอีกครั้งแน่ๆ ตอนที่มันเปิด Open Beta แล้ว เพราะนั้นช่วงนี้ผมจะไม่ทำ Durango นะครับ คือมีคนถามมาตลอดก็ ก็ไม่รู้จะตอบยังไง ก็คืออย่างที่บอกไปว่าผมขี้เกียจทำ <laughs> คือเดี๋ยวรอมันเปิดแล้วทำทีเดียวดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ดูบรรยากาศภาษาไทยครับผม เป็นไง น่าจะช่วยทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นดูดิ เห็นไหม ตัวละครนะฮะ บอก status บอกอะไรแบบชัดเจนนะฮะ อ่า กระเป๋าสิ่งก่อสร้าง เอ้ย ดูดูสิ่งก่อสร้างดีกว่า โอ้ ดูดีมากเลยอ่ะ ใช้ฟอนต์ก็สวย ดูดิ บอกละเอียดมากเลย เลเวลของผลิตภัณฑ์ เลเวลนั่นนู่นนี่ ต้องใช้โต๊ะทำงานเลเวลยี่สิบ นะครับ กดตัว ไอ สามารถดูรายละเอียดได้ครับ โอ้โห คือแบบ คือผมนึกว่าแปลไม่ดีนะ แต่นี่คือเรียกว่าแปลดีนะ แต่ก็ยังไม่อยากฟันธงมาก เพราะอาจจะมีผิดมีอะไรบ้าง เพราะว่าก็คือเพิ่งแปลได้ไม่นานเนาะ ถ้าเกิดเราเจออะไรผิดเราก็แจ้งผ่านทางแฟนเพจของ Nexon ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู skill สิ อ่า การเก็บการฆ่าการยิงธนูว้า เจ๋งว่ะ คลิกเข้าไปดูดิ เลือก skill โอ้โห เป็นไงครับ รายละเอียดแบบชัดเจน โอ้โห คือแบบสุดๆอ่ะ อืม ไหนลองไป interact กับ อ่า พวกสิ่งของดูนะครับ ดูดิ หินก้อนใหญ่ อะไรเนี่ย หูกทอผ้าขนาดเล็ก ราวตากผ้า เตาหลอม กล่องใหญ่ คอกสัตว์ชั่วคราว อ้อ หินก้อนใหญ่ลองกดดูนะครับ อืม ก็คือทำดีมากเลยนะฮะ คือไม่ใช่คำว่าทำดีดิ ต้องใช้คำว่าแปลดีมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองกดตัวนี้ดิ นี่คุณต้องมีหนึ่งในเครื่องมือเหล่านี้ก่อน เห็นไหม ค้อนงานช่างประเภทสองมือ ค้อนงานช่าง อีเตอร์ อะไรอย่างงี้นะครับ กดสร้างได้เลย อ้อ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างประทับใจนะครับ คือทำ ทำสักทีนะครับ เพราะว่า Durango เนี่ยมีคนสนใจที่จะเล่นเยอะมาก แต่ว่าหลายคนไม่ถนัดภาษาอังกฤษ นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดี ใครจะเล่นก็กลับมาเล่นได้นะครับ เพื่อเอาบรรยากาศกันละกัน แต่ผมอย่างที่บอกจะกลับมาเล่นตอนที่เปิดให้บริการจริงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันได้เลยนะฮะ ทำแน่นอนเป็นซีรีส์ แต่อย่างที่บอกคือช่วงนี้มัน close beta ไง อ่า ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากตอน Open ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอทำตอน Open ดีกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ